มายากลก็คือศิลปะการแสดงอย่างหนึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องมีการเตรียมตัวกันซะก่อน <laughs> ขอยินดีรับสู่การแสดงมายากลของ Lyney และลินเนต ฮึบ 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 แล้วฝั่งไหนก็ล่ะคือของจริง แล้วฝั่งไหนก็ล่ะคือของปลอมกัน <laughs> เอาล่ะ มาลองทายกันดูดีไหม การแสดงรอบต่อไปก็ได้ถึงช่วงไคลแม็กซ์แล้วนะ It's show time! ฮึบ ก็แค่ทริคเล็กน้อย <laughs> ขอจบการแสดงมายากลเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม